อุ้ยห้องวี
เสียงหนูไปแล้วอ่ะแม่
เออเชิด
ไม่เป็นไรหนูอ่อยให้แม่อันนี้หนูอ่อยให้แม่
ห้องวีนะแล้วมันก็มืดมากนะอุ้ยมัน มันขึ้นมาข้างบนมันขึ้นมาข้างบน
อ่อยให้แม่อ่อยให้แม่ เสียงหนูไปแล้ว
สวัสดีสวัสดี ว้าไม่ต้องมากูล้อเล่น ดูล้อเล่น
เอาเอาเขาเลย
หนูล้อเล่น ใครก็ได้ลงไปช่วยหน่อยมันตามแล้วมันตามแล้ว
เอาเขาเลย เอ้ยไอ้เหี้ย
ไปเลยกำลังไปเลย
แพ้ของขาวโดนไปแล้วหนึ่งหนึ่งฉอกค่ะ
แหวะ เมื่อกี้มันกดเข้าตู้อ่ะแม่
หนึ่งอี เอ
เมื่อกี้หนูมันกดเข้าตู้อ่ะ
เอาเหรอไปกดเข้าตู้ทำไมลูก
อ๋อพี่ดัชชี่สวัสดีครับ โยโยโย
แต่จี้เขามาตั้งนานแล้วทำไมปอฝ้ายเพิ่งไปทักเขาอะทำไมเราเป็นคนแบบนี้อะ ปอฝ้าย
หนูเล่นอยู่อ่ะหนูเล่นอยู่อ่ะ
ปอฝ้าย
อ๋อแม่ ใช่ไหมหนูเล่นอยู่
แตกอีกหนึ่งฮะแตกอีกหนึ่งฮะ
สวยไม่สวย
เรากำลังจะไปเอาพันห้าจากปอฝ้ายฮะสามสองหนึ่งอ่าพันห้าแล้วเลิกกันฮะ
ฮิวเลยฮะฮิวเลยฮะฮิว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 
ไม่ฮิวมีอะไรไหม
กูสนใจไหมพี่
ฮะอะไรเหรอ
กู
ฮะ
มันมีเน็ตคอดิ้งแน่เลยฮะโอ้โห
พี่กูวางเลย
เฮ้ยพี่กุ๊กพี่กุ๊กเล่นเปล่าพี่เดี๋ยวปอฝ้ายมันไปแล้วอ่ะ ไอ้โบ๊ทก็ไม่มาเดี๋ยวบอกจะไปเซเว่นแล้วก็หายเลยอุ้ยเหี้ย
เขาไม่เหมาเซเว่นว่ะ
มันพาเมียไปเหมาเซเว่นแล้วเนี่ย
บ้านรวยไงบ้านรวย
หรือว่าเซเว่นแถวบ้านไอ้โบ๊ทถุงยางหมด <laughs> ไปเซเว่นอื่นแล้ว <laughs> เพื่อนเรามาแล้วเราจะมาตกพันหน้าจากพันห้าจากนายตัวเองขอ ขอ คุย
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวตายเพื่อนไม่จะตายอยู่แล้ว
แม่งเอ้ย ทำไมอ่ะเขาช่วยเหลือตัวเองช่วยก็เหมือนกันไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดเดินติดอุ้ยอุ้ย
อุ๊ย ว้ายเสร็จแล้วว้าย
วาย วาย
ว้าย
วาย
ปัดหน้าประตูดีฝ่า
อุ้ยอุ้ยหลังหลังหลังรถเหลืองหลังรถเหลือง อ้าวว่าไงเดวิดว่าไงเพื่อน
อะหยอง
ตามอยู่
หน้าเฟิงหมิงเนี่ยแบบสุดยอด
ใครกันแหละช่วยหนูปั่นหน้าตามประตู
ใครเป็นคนบล็อกตาให้มึงเนี่ย กูจะไปแจ้งความแม่งเอ้ย
ไปนะ
แต่งหน้าคนให้กลายเป็นศพเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวตามใครอยู่บ้างมันตามใครอยู่บ้าง
ไม่ได้ตามอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นเขาได้ไงวะ อีเหี้ยมึงจูกมาโดนได้ไงวะ กูนี่งงละ
ไม่เกี่ยวนะหลุดหลุดนานแล้วนะ
ไม่เป็นไรนะมิวเดี๋ยวจะไปเอามันจากแม่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา กูขอโทษที่กูย่อใส่มึงเพื่อนกูขอโทษจริงๆ
ที่ทำไหนเนี่ย ก็บอกไม่ชอบคนย่อใส่
กูกดเล่น กูกดเล่นเชื่อกู
หรือ ก็อาจจะกดเล่นเหมือนกันไหม
เชื่อกูเพื่อนเชื่อกู กูไม่ได้ตั้งใจกูเจตนา
เออเออ
ช่วยด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวเองตัวเอง ตัวเอง เฮียหลุดว่ะหลุดหลุด
ฮะ
หลุดจงไม่เห็นกูไม่เห็นก็เฮียละ
ลงไปนะเดี๋ยวไปช่วย
จงไม่เห็นกู
หนูเปิดประตูนี้แล้วนะ
ชุดมึงโคตรเด่นเลยคิว
หัวตั้งหางแม่หัวแม่มันโคตรเด่นเลย
ต้องพยายามก็ได้
โอ้ตัวเองช่วยด้วยช่วยด้วย
จับตูดหน่อย
เออจับเลย
อี
อุ้ยมันมันไล่ใครวะมันไล่เออ มึงฮิวดีๆมันมาแล้วตัวเองมันมาแล้วมันมาแล้ว
ฮะ
หนูเปิดประตูแล้วนะประตู
ไหนอะ
หลังมึงอะ
ที่แม่ปั่นอยู่เมื่อกี้
ไหนอะ
เออ
เดี๋ยว ฟังกูทำไมเนี่ย มึงมึงล้อเล่นปะเนี่ยมึงล้อกูเล่นปะเนี่ย
ไม่มีกี่ที่เอ้ยโนวันเฮ้ย
ห่วย ไอ้เหี้ยเปิดประตู
เปิดแล้วประตูที่แม่ปั่นเมื่อกี้
ประตูอยู่ไหนวะ
เออมันหลงด้วยเลยเดี๋ยวก่อน
ประตูอยู่ไหน อ๋อเจอประตูแล้วเจอประตูแล้ว
เปิดยังเถอะไหน
เมื่อกี้มันเป็นการยิงตูด
อุ้ยอุ้ยเจอท่อเจอท่อ
นะ
ท่ออยู่นี่
มาถือคิวให้ ตีตูดไหมเอาไหมแปะแปะแบบเมื่อกี้นะ
ทีหนึ่ง <laughs> ขอทีหนึ่ง
ตูด
เอาเพื่อนตายแล้วเหรอ
อืม
ออกกันไปอยากลงท่อจังเลย
ไม่อะคนคนสุดท้ายเท่านั้นที่จะได้ลงอะบอกเลยแอบแอบตู้แล้วแม่ง
งั้นหนูไปก่อนแล้วนะ
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม
จะดวลกันใช่ไหมฮัลโหล
ออกมาคุยกันหน่อย
หายเอ้ยออกแล้วมันมา
ออกมาคุยกัน
หายแล้ว ออกไหมออกไหมออกไหม
แม่เจอไปเปิดตู้พี่ดินอะ
เฮ้ยไม
เป็นไงบ้าง่วะเป็นไงบ้างวะเข้าไปดูไม่ทันอยู่พึ่ง รับชม
โดนโดนหิวอ่ะโดนหิวอ่ะ
แทงหลัง มีแทงหลังอยู่
มึงไม่มีแทงหลังนิน
เออไม่ได้ใส่มา
มึงไม่มีเปิดแทงหลัง
ยอดนะ
เฮ้ยไม่โหไม่น่าโลภเลยแดมเมจมันจะฟักเกอร์
ยอดนะ
ปล่อยเลย
โอ๊ย
ทำดีมาทั้งชีวิตแม่งนี่
กูหัวเราะจนแบบกูเจ็บคอ
ทำยังไงให้ไม่ได้มือสองเลย
แล้วแม่งเบอร์ว่าตัวเองมีแทงหลังด้วยนะ
หนูไปแล้วนะจะไปดูผู้แล้ว
ไปแล้วเหรอ ผมไม่จะไปแล้วเหรอ
ใช่หนูจะไปดูผู้แล้ว